สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวอาวุธ LD ของน้องกาเน็ตนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ผมกดกาชาให้ทางบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำครับ ก็เลยไปกดเพิ่มอีก 80 เขียวนะครับ ก็สรุปแล้ว ตู้น้องกาเน็ตผมก็โดนไปทั้งหมด 100 เขียวนะครับ ถึงจะได้อาวุธ LD ของน้องมานะครับ ก็เลยทำให้ผมมี อาวุธ LD มารีวิวให้ดูในวันนี้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มรีวิวตัวน้องกาเน็ตกันดีกว่านะครับ สำหรับน้องกาเน็ตนะครับก็ เป็น support กึ่ง damage นะครับ ที่ทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งเป็น ที่น่าเสียดายนะครับว่าน้องกาเน็ตรอบนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการ rework นะครับ สำหรับน้องกาเน็ตเนี่ยจะไป rework อีกทีหนึ่งก็ตอนปลดเลเวล 90 เลยนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นสาย sup อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะหวัง damage จากน้องเนี่ยก็อย่าไปหวังมากนะครับ แต่สิ่งที่น้องทำได้เนี่ยก็ถือว่าช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ ไม่มี sup หรือว่าไม่มีตัวแปะแพ้ธาตุกับ buff ตีธาตุให้กับปาร์ตี้นะครับ ซึ่งน้องกาเน็ตก็จะช่วยผู้เล่นใหม่ตรงจุดนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่มีบัตอยู่แล้วนะครับ แล้ว ด่านนั้นเนี่ยไม่ได้ ป้องกัน ไม่ได้ดูดธาตุลมเนี่ยก็สามารถใช้บัตได้นะครับ แต่ข้อเสียบัตก็มีแค่อย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือไม่สามารถเติมเลือดให้กับทีมได้นั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราก็มาดูกันที่ชุด costume ของน้องกันนะครับ ซึ่ง ชุด costume นะครับ ผมคุยกับอาจารย์ต้นนะครับ ทำไม เหลี่ยมไม่ทำเป็น look น้องกาเน็ตผมสั้นนะครับ ตอนที่ตัดผมนะครับ ผมว่ายังดูน่ารักกว่าชุด จอมเวทขาวอีกนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ชอบ look ตอนผมสั้นเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ชุด costume เนี่ย ตัวน้องจะโชว์สัดส่วนค่อนข้างสวยงามนะฮะ นี่นะฮะ ทุกส่วนเลย ทีนี้ก็เราก็มาดูกันที่เกราะฟ้าก่อนละกันนะครับ สำหรับเกราะลูฟิเนียของน้องนะครับ ก็ ยังไม่ได้เพิ่ม ตัว ตีเลือดให้กับปาร์ตี้นะครับ การที่เราจะเพิ่มเลือด เพิ่มการตีเลือดให้ปาร์ตี้เนี่ยจะต้องยัดหนังสือ 1 เล่มนะครับ ให้เป็นรูปบวกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะถึงจะเพิ่ม 2% นะครับ สำหรับเกราะฟ้าของน้องเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ความอวยของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ค่อยได้ใช้น้องออกงานเท่าไหร่เนี่ยการทำเกาะฟ้าก็อาจจะไม่คุ้มนะครับหรือไม่ก็รอทำทีเดียวตอนที่น้องเนี่ยปลดเลเวล 90 พร้อม rework ก็ได้นะครับ ผมก็เลยสำหรับตัวผมนะครับผมก็เลย ทำแค่ยัดหนังสืออย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเกาะฟ้าเดี๋ยวอาจจะไปทำตอนปลดเลเวล 90 นะครับสำหรับผมนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันถึงAF นะครับสำหรับ AF เนี่ยก็แนะนำเป็น boost ยืนพื้นที่ boost นะครับ เพราะว่า boost เนี่ยมันบวกค่า int brave max brave attack แล้วก็ def 5% นะครับ ส่วนอันบนเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใส่ attack 108 ก็ได้ หรือว่าจะใส่ max brave 330 ก็ได้นะครับ แต่ว่า skill ต่างๆของน้องเนี่ย ก็จะเด้ง brave โดยคิดจากค่า attack นะครับ ถ้าเกิดอยากให้น้องเด้ง brave แรงๆ ก็ต้องใส่เป็น attack 108 คู่กับ boost เหมือนผมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆอีกทีหนึ่งครับว่าอยากจะใส่แบบไหนนะครับ แต่ยืนพื้นที่ boost แน่นอน 1 อันนะครับ ส่วน sphere ก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ ผมก็ไม่สำหรับน้องการเน็ตไม่มีอะไรตายตัวนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยตอนนั้นผมก็ใส่ลูกของน้องไปนะครับ หลังจากที่เติมเลือดแล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม Attack 10% 6 turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆในเกมกันดีกว่านะครับสำหรับตัวน้องการเน็ตเนี่ย command ตี brave กับตีเลือดจะมีทั้งหมด 2 โหมดนะครับ จะมีโหมด skill 1 กับโหมด skill 2 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill LD ก่อนนะครับ สำหรับตัวน้องกันเน็ตที่ผมเริ่มจาก skill LD เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวน้องมี Special Buff บนหัวนะครับ ถ้าเกิดตัวน้องเนี่ยได้อัปเกรด full หมดทุกอย่างแล้วนะครับ เริ่ม turn แรกมาเนี่ย ตัวน้องจะ ใช้ skill ฟรีนะครับ เพื่อเลือกโหมดให้กับตี brave ตีเลือดนะครับ ว่าเราจะเอาโหมด skill 1หรือว่า skill 2ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill LD กันก่อนนะฮะ สำหรับ skill LD นะครับ ถ้าเกิดเราเจอ monster 1ตัวเนี่ย skill LD จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ อันดับต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ การโจมตีจะเป็นการตี Brave หมู่ 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด จำนวน 2 ครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ แล้วก็ skill LD เนี่ยสามารถตีเกิน Max Brave ได้ 180% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะเติมเลือดให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวน้องเนี่ยจะเพิ่ม Special Buff บนหัว 12 turn นะครับ สำหรับ Special Buff อันนี้นะครับจะมีทั้งหมด 4 ขั้นนะครับ แล้วก็จำนวนเลข 5 นี้คือจำนวนของ Special Buff ที่คงอยู่บนตัวน้องนะครับ ถ้ามันหมด Special Buff ก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคอยดูเลข Special Buff ให้ดีๆด้วยนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูถึง Special Buff กันก่อนละกันนะครับ ก่อนที่เราจะกด Skill LD ให้ดูนะครับ สำหรับ skill ขอไปนะสำหรับ Special Buff เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ โดยที่ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นค่า buff ที่ให้กับตัวเองและปาร์ตี้นะครับ นั่นก็คืออย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่ม damage จากการแพ้ธาตุ 20% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เด้ง Brave แรงขึ้น 10% นะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับ เพิ่ม HP damage 10% นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow 10% นะครับ อันนี้สำหรับ Special Buff ที่อยู่ในส่วนของให้ค่าความสามารถตัวละครนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่2นะครับ เป็นการโจมตีซ้ำของน้องนะครับ จากการที่น้องได้อาวุธ LD และมี Special Buff นี้นะครับทำให้น้องสามารถโจมตีนอก turn เมื่อ Special Buff เนี่ย ถึงขั้นที่กำหนดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออก action ของฝั่งศัตรูหรือออกจากฝั่งเรานะครับSpecial Buff เนี่ยจะนับ 1 ขั้นทุกๆการออก action ครับ ทีนี้เราก็มาดูรูปแบบการโจมตีกันนะครับสำหรับรูปแบบการโจมตีเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้ 30% นะครับ โดยคิดจากค่า Max Brave นะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นการตี Brave หมู่ทั้งหมด 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้อีก 10% นะครับ โดยคิดจาก HP damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ขั้นของ Special Buff เนี่ยก็จะลดเหลือ 1 เท่าเดิมนะครับ ซึ่งที่ผมอธิบายก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเกิดผมกด skill LD เลยเนี่ย ตัว Special Buff ก็จะทำงานทันทีนะครับ นี่นะฮะ โดยการ summon อสูร Arc ของน้องนะฮะออกมาโจมตีแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการโจมตีซ้ำจาก stack ที่ครบนะฮะ เห็นไหมครับว่าพอโจมตีเสร็จแล้วเนี่ย stack ก็จะลงมาเหลือ 1 นะครับ แล้วก็ Special Buff ก็จะอยู่ 12 turn ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด skill LD 1 ครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าพอน้องเรมเนี่ยใช้ skill 2 ปุ๊บจบ action Special Buff ก็เพิ่มขั้น 1 ทันทีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill 1กันก่อนนะครับสำหรับ skill 1เนี่ยจะเป็นโหมดธาตุน้ำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack ของน้องนะครับ อย่างที่2นะครับการโจมตีจะเป็นการตี Brave หมู่นะครับด้วยธาตุน้ำจำนวน4ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับแล้วก็ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ แต่ว่าตัวน้องเนี่ย Brave จะไม่เด้งนะครับ ทีนี้เราก็มาดู command ตี Brave กับตีเลือดในโหมด skill 1นะครับโหมดธาตุน้ำนะครับ สำหรับ command skill 1เมื่อกี้เนี่ยผมอธิบายไม่หมดไปนะฮะ ต่อจากที่เป็น damage หมู่หารนะครับก็ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับโดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้นะครับแล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะแปะ debuff แพ้ธาตุน้ำให้กับ monster ทุกตัวในสนามนะครับ แล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยจะได้รับ buff W นะครับ ถ้าเกิดใครมี buff จาก skill 2ก่อนเนี่ยจะยกเลิก buff จาก skill 2นะครับแล้วก็ active เป็น buff จาก skill 1นะครับ สำหรับปาร์ตี้เนี่ยจะได้ buff นะครับ Brave Regen นะฮะ ซึ่งเสียดายนะครับที่ buff เป็น buff ธรรมดาไม่ใช่กรอบขาวตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของ command ตี Brave นะครับเมื่อกี้ผมลืมจริงๆนะฮะ command ตี Brave นะครับก็จะตี Brave หมู่นะครับด้วยธาตุน้ำจำนวน3ฮิตนะครับแล้วก็ไม่มีการตีเลือดนะครับ สามารถเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับโดยคิดจากค่า Attack ของตัวน้องนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเด้ง Brave เกิน max Brave ได้ 120% นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดู command ตีเลือด ของโหมดธาตุน้ำนะฮะ สำหรับ command ตีเลือดในโหมดธาตุน้ำนะครับอย่างแรกเลยนะครับ น้องจะตี Brave ด้วยธาตุน้ำจำนวน4ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับแล้วก็ อันสุดท้ายนะครับจะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับยกเว้นตัวเองนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจาก HP damage ที่น้องทำได้นะครับ และตัวน้องก็ Brave 0เหมือนเดิมนะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่โหมดสายฟ้านะครับ การที่เราจะเปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆครับแค่กด skill 1หรือ skill 2แค่นั้นเองครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาดู โหมดสายฟ้านะครับเรามาดู buff จาก skill 1กันก่อนละกันนะครับ รอบนี้รู้สึกว่าผมจะพลาดเยอะนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ buff จาก skill 1นะครับ Water Dragon อันนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็น buff W นะครับ สำหรับ buff W นะครับก็อย่างแรกเลยนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีจากธาตุน้ำนะครับ 30% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 20% นะครับอันนี้ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของปาร์ตี้นะครับจะเพิ่ม Max Brave 25% นะครับแล้วก็อันที่2เพิ่มค่า Int Brave 45% นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ buff จาก skill 1นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงโหมดสายฟ้า skill 2กันนะครับ สำหรับโหมดสายฟ้านะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ อย่างที่2นะครับจะตี Brave หมู่ด้วยธาตุสายฟ้าจำนวน4ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด อย่างที่3นะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% นะครับแล้วก็อย่างที่4 damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับแล้วก็อันดับต่อไปครับก็จะแปะ debuff แพ้สายฟ้าให้กับ monster ทุกตัวนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับก็จะ ได้รับ buff T นะครับ ถ้าเกิดตัวน้องมี buff W นะฮะก็จะ cancel buff W นะครับแล้วก็ active buff T แทนนะครับ และตัวน้องเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่ม Max Brave ขั้น 1 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู command ตี Brave ตีเลือดในโหมดสายฟ้ากันนะครับ สำหรับ command ตี Brave ในโหมดสายฟ้านะครับอย่างแรกเลยนะครับ ตี Brave หมู่ด้วยธาตุสายฟ้านะครับ จำนวน4ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดโดยที่การตีเลือดเนี่ยจะตีเลือดเป้าที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ อย่างที่2นะครับสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับแล้วก็อย่างที่3เด้ง Brave ให้กับตัวเอง 50% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ command ตีเลือดนะฮะในโหมดสายฟ้านะครับ สำหรับ command ตีเลือดในโหมดสายฟ้านะครับอย่างแรกเลยนะครับจะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับยกเว้นตัวเองนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับตี Brave หมู่ด้วยธาตุสายฟ้าจำนวน2ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด โดยจะทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด2ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็จะเด้ง Brave 20% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage 100% นะครับแล้วก็เป้าหมายข้างจะโดน damage 20% นะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีลูกน้องนะฮะก็ ทำให้ไม่เห็น damage ข้างนะครับ อันดับต่อมาก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill 65 ก่อนละกันนะครับก่อนที่จะไป skill EX นะฮะ สำหรับ skill 65 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะ เพิ่ม Max Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ 10% นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับเพิ่ม Brave Regen นะครับ 40% นะครับของค่า Int Brave นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราก็มาดูกันที่ buff จาก skill 2ก่อนนะครับ buff ตัว T อันนี้นะฮะ สำหรับ buff ตัว T นะครับอย่างแรกเลยนะครับ เพิ่ม damage จากการตีด้วยธาตุสายฟ้า 30% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 20% นะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของปาร์ตี้นะครับ สำหรับส่วนของปาร์ตี้เนี่ย จะเพิ่มค่า Attack นะครับทั้งหมด 25% นะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับเพิ่มค่า Max Brave 25% นะครับอันนี้ก็คือ buff จาก skill 2นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็เกรด EX ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูอันสุดท้ายก็คือ skill EX นั่นเองนะฮะ สำหรับ skill EX นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเติมเลือดให้กับปาร์ตี้นะครับอย่างมากนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับ เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยคิดจากค่า Max Brave นะครับ อย่างที่3นะครับสามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับ แล้วก็อย่างที่4นะครับปาร์ตี้นะครับจะได้รับ buff Holy P นะครับ10 turn นะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้รับ buff Holy G นะครับ1 turn หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะครับ ตัวน้องการเน็ตจะได้ turn ต่อทันทีนะครับ แล้วก็แปะ debuff นะครับ แพ้น้ำกับธาตุสายฟ้าให้กับ monster ทุกตัวนะครับ หลังจากที่น้องใช้ skill เสร็จแล้วนะครับ turn ต่อไปน้องจะใช้ skill ฟรีนะครับ นี่นะฮะ เรียกอเล็กซานเดอร์ออกมากลางปีกสวยๆ อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ได้ turn ต่อทันทีพร้อมกับใช้ skill ฟรีนะครับ สำหรับ buff จาก skill LD ขออภัยฮะ skill EX นะครับHoly P ก่อนละกันนะฮะ สำหรับ buff นี้เนี่ยจะให้กับเพื่อนนะครับ นี่นะฮะ Holy P นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำให้คนที่มี buff Holy P นะครับ โจมตีเป็นธาตุน้ำและสายฟ้าแรงขึ้น 25% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ มีผลของ Brave Regen 85% นะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ย ก็คิดจากค่า Int Brave ของตัวละครตัวนั้นนะครับ สำหรับตัวน้องการเน็ตนะครับ ที่ได้ buff Holy G 1 turn นะครับ ก็ค่าความสามารถมีแค่อย่างเดียวนะครับ นั่นคือเพิ่มค่า Overflow 80% นะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆของตัวน้องการเน็ตก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปรีวิวน้องการเน็ตก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมพูดติดติดขัดขัดหรือว่ามีสะดุดไปค่อนข้างหลายครั้งเลยนะครับ ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ รอบนี้คือรู้สึกสมองไม่ 100% จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Core Ability ของน้องกันดีกว่านะฮะ ถึงขั้นผมลืม setting ตัว Core Ability อ่ะก็คิดเอาแล้วกันนะ สำหรับCore Ability นะครับ skill แรกเลยนะฮะ อันนี้นะครับ น้องจะโจมตีออกมาเหมือนกับ skill 1เลยนะครับ แล้วก็คนที่เรียกออกมานะครับ จะได้ Special Effect นะครับ3 turn นะครับ นั่นก็คือทำให้คนเรียกนะครับ โจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ 20% นะครับ นี่นะจะอยู่3 turn แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูความสามารถของ skill Core LD กันนะครับ การโจมตีก็จะเหมือนกับตัวน้องเลยนะครับ ส่วน Special Effect ที่ได้จาก skill LD นะครับ จะเพิ่มค่า Overflow นะครับ 20% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า HP Damage 10% นะครับ ให้กับปาร์ตี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ มนต์อสูรมันช่างเท่จริงๆนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเกิดเรากด skill call อันแรกไปก่อนแล้วนะครับ แล้วมันยังไม่หมดนะครับ แล้วเรากด LD เนี่ย มันจะทับของเก่าไปเลยนะครับ นี่นะฮะ สำหรับ Call Ability ก็มีเท่านี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการเล่นน้องเบื้องต้นกันนะครับ ว่าเราจะเล่นน้องกันยังไงดีนะฮะ สำหรับการเล่นน้องนะครับ อันแรกเนี่ย skill ฟรีอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมจะชอบกด skill 1ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยส่วนมากผมจะชอบใช้โหมดสายฟ้ามากกว่านะครับ เพราะว่าโหมดสายฟ้าเนี่ยจะเพิ่มค่า Attack ให้กับปาร์ตี้นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Max Brave ให้ปาร์ตี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเป็นสายเพิ่มเด้ง Brave อะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องใช้โหมดสายโหมดน้ำ โหมดธาตุน้ำนะครับ นี่นะฮะหลังจากที่เรานะครับ ได้กด skill 1และ skill 2ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ เพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าจะกด skill 1หรือ skill 2ก่อนนี่แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมเนี่ยจะชอบให้น้องอยู่ในโหมดสายฟ้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะกด command ตี Brave ตีเลือดนะครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะเร่งเกจ EX ให้เต็มไวๆเนี่ย เราก็จะจำเป็นที่จะต้องกด skill นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงแบบนี้เนี่ย เราอาจจะยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับ แล้วก็ โจมตีไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเกจ EX จะเต็มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด Special Buff ตรงนี้เนี่ย turn ใกล้จะหมดนะครับ เราก็เรียกเลยนะฮะ skill LD นะครับ ให้มันอยู่ 12 turn นะครับ จริงๆแล้วการเล่นน้องกันเน็ตเนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะครับ เล่นง่ายมาก สิ่งสำคัญที่เราจะต้องคอยระวังนะครับ นั่นก็คือ debuff นะครับที่แพ้ธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้านะครับ อย่าให้หายนะครับ ถ้าเกิด debuff อันไหนหายเนี่ยแล้ว skill EX ยังไม่มาเนี่ย เราก็กด skill ธาตุที่หายไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดธาตุน้ำหายไปเราก็กด skill 1นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเกจ EX มันเต็มเนี่ย เราก็ให้กด skill EX แทนนะครับ เพื่อที่จะให้ skill EX เนี่ยมันแปะ debuff แพ้2ธาตุไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืมดูนะครับ เราต้องดู buff Holy P ของเพื่อนด้วยนะครับ ว่ามันใกล้หมดหรือยังนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิด buff Holy P หมดเนี่ย ตัวเพื่อนจะโจมตีไม่ติดการแพ้ธาตุนะครับ ก็จะตีเบาลงนะฮะ นี่ฮะ อย่างตอนนี้เนี่ย สมมุติว่า buff Holy P ของเพื่อนใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ debuff เนี่ยก็ใกล้หมดแล้ว เราก็กด skill EX ไปเลยนะฮะ หลังจากที่กด skill EX ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับว่า turn ต่อไปของน้องการ์เน็ตเนี่ย เพื่อนๆจะใช้โหมดไหนนะครับ จะใช้โหมดสายฟ้าหรือว่าจะใช้โหมดน้ำ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบทิ้งไว้ที่โหมดสายฟ้านะครับ เพราะมันโอเคกว่าสำหรับผมนะฮะ ผมชอบให้น้องเนี่ย ทำให้เพื่อนโจมตีแรงขึ้นนะครับ ที่เหลือก็กด command ตี Brave ตีเลือดรอนะครับ เพราะว่า buff มันอยู่ตั้ง 9 turn 10 turn นะฮะ buff จาก skill EX นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา spam skill บ่อยๆเนี่ย skill น้องจะหมดไวมากนะครับ ก็ประมาณนี้ การเล่นน้องการเน็ตก็ มันไม่มีอะไรซับซ้อนจริงๆนะครับ ก็ข้อควรระวังก็มีแค่เรื่อง debuff กับ buff ของปาร์ตี้นะครับ แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ buff จาก Special Effect อันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังงงอยู่หรือว่าสงสัยอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยก็จะมาช่วยตอบให้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวอาวุธ LD ของน้องการเน็ตก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ